พร้อมยังครับ
ไปลุยต่อ
ช่วงนี้เงินไทยขึ้นใช่ไหมครับสิบพันเท่ากับยี่สิบบาท ตามบักฮุ้งปากเซไปหาที่พักกันก่อนเนาะ
ใช้เวลานานนิดนึงนะคะขึ้นนี่ได้
คนหาปลานะครับ
ฟิวเลยเนาะ
โอ้สาวงามมาชมวิวนะ
เอ่ออยู่หลักสาม
รักสาม
โดย
อ๋อสวัสดีด่านพรมแดนไทยลาวกับช่อง Beerทริปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อที่จะข้ามไปที่สปป.ลาวปากเซกันนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ไปกันหลายปีแล้วนะ ทักทายคุณนักเรียนสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
โวโวโวเป็นไงบ้างเจ้า
โอ้
ครับ
พาสปอร์ตก็ใหม่จะปั๊มที่นี่เป็นที่แรกแล้วนะ
ครับ พาสปอร์ต
ขาวจั่วเลยอะ
พาสปอร์ตเราทำเป็นแบบสิบปีเนาะจะมีแบบห้าปีกับสิบปี
ค่ะ ปีพันห้า
ครับ
คุ้มกว่าคุ้มกว่า
ก็หลังจากที่โควิดผ่านพ้นไปก็ได้เวลาไปเยือนสปป.ลาวกันแล้วนะครับนะ
ฝั่งลาวใต้นี่ตั้งแต่นานแล้วเนาะสี่ห้าปีละไม่ได้ข้ามมานะคะก็จะข้ามไปฝั่งปากเซแล้วก็เที่ยวแถวนั้นเนาะเป็นทริปสั้นเพราะว่าเราต้องรีบไปทำภารกิจที่บ้าน
ครับ สี่ห้าปีที่แล้ว ใช่ หลายๆอย่างใช่ แล้วก็เขาบอกว่าที่ผ่านมาแดนอีสานน่าค้นหามากๆใช่
เจ้า ช่วงหน้าฝนนะคะดีเรามาทันอยู่นะ
ใช่ ถ้าหมดหน้าฝนก็คงคิดว่าน่าจะไม่ได้เห็นอะไรประมาณนี้นะ
เจ้า
ซึ่งสามารถย้อนกลับไปดูทริปอีสานของเราได้นะ แต่ทริปนี้จะเป็นทริปเข้าสู่สปป.ลาวกันแล้ว
จัดไปจ้า
พร้อมยังครับ
ไปลุยต่ออากาศจะร้อนๆหน่อยนะ
ครับ ใช่ อ่ะ แบกเป้ไปเที่ยวกันครับสปป.ลาวรอเราอยู่ครับ ไปลุยต่อ ครับก่อนเข้าหน้าด่านก็มาเปลี่ยนซิมเป็น
เปลี่ยนซิมนะคะ
สปป. ลาวก่อนนะครับ
เป็นใช้ซิมหลักเก้า
เหยียบเขาเกาะ
ครับ ที่นี่ว่าซิมหลักเก้าเอิ้นหลักเก้าเนาะอืม
ซิมหลักเก้า
มันจะมีหลักเก้าหลักห้าค่ะ
แต่น้องนาแนะนำเป็นหลักเก้า
อืม ครับ
อ๋อจิ้มที่ไหนตัวจิ้มเดียว
มีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้ครับ
จะทำให้ค่ะ
โอ้กินอีหยังเนี่ย
กิน
จะหลาย
หลายอย่าง
หลายอย่าง
ป้าข้าวเที่ยงเนาะ
แมนเขาวเที่ยง
จะไม่ต้องรีบค่อยๆ
ครับ
เงินกีบบ่แหลกบ่คะ
เปลี่ยน
อ่ะเราทำการเปลี่ยนซิมก่อน
กีบได้เท่าไหร่นะ
พันหนึ่งห้าแสนห้าหมื่นค่ะ
เงินขึ้นหรือเงินลง
อัน
ใช้กง
เงินบาทขึ้น
เงินขึ้น
อ๋อ
เงินบาทอ่อนค่าเออเงิน
นี่นะครับ
โทรศัพท์ของพี่
เงินลาวอ่อนค่า
ได้แล้วครับแป๊บนึงก็พอเปลี่ยนซิมเสร็จเรียบร้อยก็นำเงินไทยมาแลกเป็นเงินกีบนะครับ
สองแสนห้าหรอ
หนึ่งล้านสองแสน
ซึ่งล่าสุดตอนนี้ หนึ่งพัน เท่ากับกี่กีบครับ
ห้าแสนห้าหมื่นกีบค่ะ
หนึ่ง
ห้าแสนห้าหมื่นกีบ
หนึ่งพันเท่ากับห้าแสนห้าหมื่นค่ะบาทละห้าร้อย
ช่วงนี้เงินไทยขึ้นใช่ไหมครับ
ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวนับให้ดู
เงินไทยแข็งตัวนะครับ
เดี๋ยวนับให้ดูให้เบิ่ง
อ่ะ
เราแลกน้อยเดียวเราไปทริปสั้นๆเนาะ
ครับ อันนี้แลกสักสี่พันเนาะ
สี่พันก็จะได้อยู่สองล้านกับสองแสน
สี่พันบาท อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้สองล้าน
จ้า
สองล้าน
อันนี้สองแสนค่ะ
มีเงินสองล้านอีกแล้ว
โอเค
ขอบใจเนอะเอ้ยเนอะเดี๋ยว
เปลี่ยนจากเงินพันเป็นเงินล้านนะ
ถ่ายรูปกับก้อยหน่อยดิ
<laughs> ครับ อ่ะได้แล้ว
ค่ะ
โอเคก็เป็นการเข้าสปป.ลาวใต้ในรอบหลายปีนะครับ
จ้ะ
แต่ว่ารอบนี้เป็นทริปสั้นนะก็มาติดตามรับชมกัน
ก่อนโควิดอีก ห้าปีแล้วมั้ง
ครับ
จ้า
ครับอ่ะขอให้คนมาเที่ยวเยอะๆ <laughs> พร้อมยังครับ
พร้อมแล
โอ้เคครับอ่ะ
ว
สุดเขตแดนสยาม
ทานไปสปป.ลาว
อ่ะ ก็ มาติดตามรับชมนะครับก็ พาสปอร์ตเต็มให้พร้อมนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้ว โอ้ในรอบหลายปีนะคุณเองเนาะ
ห้าหกปีแล้วค่ะเบียร์
ครับ
ห้าปี
อ่ะเดินลอดตรงนี้นะครับโอ้โห เหมือนรถไฟใต้ดินเลย ครับ ลุย ครับตอนนี้เราก็ ผ่านด่านข้ามมาฝั่งสปป.ลาวกันแล้วนะครับนะก็จะมีของขายอยู่หน้าด่านตรงนี้นะครับ
นี่เลย
สบายด
คลาสสิกมากสบายด
ี
ขายดีดีดี
ีขายอะไรบ้าง
ขายรากบัว
อันนี้ขายยังไง
ขายหมักบัว
อ่า
ยี่สิบบาทนะจ๊ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
จ้า
อุดหนุนหน่อย
มี ข้าวสาลีนะ
เอาจะทง
ครับ
ทุ่งเดียว
อืมอ่า
ขายดี
สิบพัน สิบพันเท่ากับยี่สิบบาท
หอมเนาะเห็ด
ช่วงนี้เงินไทยก็จะแข็งค่าใครที่มาเที่ยวสปป.ลาวก็จะได้กำไรนะครับ นะถอนตังก่อน
มีก็อยากมีเนาะ
ครับ
สี่สิบพัน ข้าว กินขวดต้ม ถึงไหมคะ
ถึงสี่สิบ
ถึงบ่
สิบพัน ยี่สิบพันคุณยายไม่ได้พับตังค์เลยเนาะ
<laughs>
โอเคขอบใจ
ขอบใจขายดีขายดี
ขายดี
เห็ดโคน
อ่า
นี่อะไรคะนี่เห็ดเหมือนกัน
เฮ็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
อันนี้เห็ดสนใจเห็ดนี่
โอ้เห็ดโคน
อันนี้เห็ดอีหยังเนี่ย
เห็ดโคนดำ
เห็ดโคน เห็ดโคนนี่เห็ดเพาะ ว้าว
ดำเห็ดโคนดำ
เห็ดโคนดำ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะขอเบิ่งก่อนเด้อ ของขายหน้าด่านนะครับ
เมื่อกี้
อ่ะ
มีพาสปอร์ต ก็ต้องเขียนใบเข้าใบออกแล้วก็จ่ายคนละสองร้อย
ครับเป็นค่าผ่านด่าน
อยู่ได้หนึ่งเดือน
พาสปอร์ตก่อนที่จะยื่นต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็เก็บปี้ไว้นะ
เดี๋ยวพี่คะ
เป็นผลไม้
เข้าไทยไว้
ใช่โอ้ทุเรียนก็มีเนี่ย
ดูของป่า
ครับ ก็ ยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับที่หน้าด่าน ช่องเม็กนะครับ
เจ้า
โอ้แอบสนใจเนี่ยครัวคุณเอี้ยงเนี่ยเบียร์ลาวนะ
ขายเครื่องดื่ม อืม
<laughs> ครับ
ลาว
เบียร์ลาวโอ้มีอะไรปิ้ง <laughs> ขอเบอร์เด้อ ตับปิ้ง
ส้มตำโป๊กโป๊ก
หมูปิ้งมีชากาแฟ ตำบักฮุ้งเนาะ
จ้า
ส้มตำ ว้าว
ที่เขาขายแคมทางมีตรงไหนจ๊ะ ที่เขาขายข้างทางแคมทางขายเยอะๆ
ลงไปอีกคิวรถค่ะ
อ๋อลงไปอีกขอบใจ
จ้า ลงไปอีกแต่เราต้องมาขึ้น
ลงไปเลยลงทางผีก็ได้เดี๋ยวมันจังอันนั้น
อ๋อเดินลงไปได้
โดยโดยก็จะบ่ได้ขี่รถ
อืมขอบใจหลาย โอ้
ขายขนมจีน
ขนมจีนหมดแล้ว
โอ้เรามาซ่ามาบ่ายเนี่ยหมดละ
มาซ่าไปหน่อย
ตรงนู้นก็มีใช่ไหมคะ ไปเบิ่งตรงนู้นหน่อย
ครับ
โอ้ตลาดนี่โล่งเนาะ
ไม่ค่อยคึกคักนะครับ
ต้องมาเช้าๆอ่ะ
อ๋อ
ต้องมาตอนด่านเปิด
ครับ
หมดแล้วเนี่ยเก็บหมดแล้วนี่
เก็บหมดแล้วฝั่งนู้นขายอะไรไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เดี๋ยวส่องดูก่อนค่ะ
ครับ อ่ะก็มานั่งรอรถกันตรงนี้นะครับ นะ
รอแป๊บนึงรอครบใช้เวลาหน่อย
นี่นั่งรถตู้คันนี้ไปนะครับนู่นคันนู้นของเราครับ
ข้างต้นไม้
ก็ก่อนที่จะมาถึงรถตู้ของเรานะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์มารับท่านละสี่สิบบาทเนาะ
ค่ะ รถตู้โดยสารจะอยู่ข้างนอกเขาไม่ให้เอาขึ้นไปเลยต้องนั่งมอเตอร์ไซค์อีกคนละสี่สิบบาทสรุปเข้ามาตรงนี้
ครับ แต่ แต่จริงๆอ่ะเดินมาก็ได้แต่ก็ค่อนข้างจะไกลใช้ได้ไกลอยู่เนาะ
ไกล ไกล
ก็ไกลใช้ได้เหมือนกันก็ถ้าสะดวกสบายนั่งมอเตอร์ไซค์มานะท่านละสี่สิบ
คนละสี่สิบเป็นแปดสิบค่าใช้จ่ายก่อนเข้ามาก็เป็นพันละค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปอีกค่ารถตู้อีกคนสองร้อย แล้วก็นั่งรถโดยสารเข้าเมืองไปหาร้านมอเตอร์ไซค์อีกคนละร้อยก็ประมาณพันห้านู่นน่ะ
ครับ ก็เตรียมไว้เลยเนาะพันห้า
พัน <laughs> คนละ
สองคนนะ สองคน
คนละเอาสองคน
สองคนพันห้าอ่ะก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ้าประมาณนั้น
ครับเตรียมไว้เลยอ่ะก็มาพักยก
โซนนี้จะเป็นโซนรอรถตู้
ครับ
ต้องรอหน่อยถ้าไม่ได้เหมาถ้าเหมาพันสอง
ครับ
คือออกเลย แต่ถ้ารอเนี่ยคนสองร้อย
ครับ
ไปถึงปากเซประมาณสี่สิบถึงห้าสิบนาที
อืมอ่ะ
ต้องรอนิดนึงรอให้ครบคนแล้วเขาถึงจะออก
ได้ได้ไม่เป็นไรพักยกให้หายคลายร้อนก่อนเนาะ
ค่ะ
นี่ก็มา กินข้าวรับประทานอาหารดื่มน้ำเย็นๆตรงนี้นะครับนั่งพักกันก่อนมีของขบเคี้ยวนะ
น้ำเย็น
ครับ ใช่ ครับตอนนี้เราก็รอผู้โดยสารมาจนครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางไปที่ปากเซไปหาที่พักกันก่อนเนาะ
ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ
ครับ
เพราะคนละสองร้อยจริงแต่ว่ารอจนคนครบอ่ะ
ใช่
เรานั่งประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าเนาะ
ใช่
ถ้าอยากละมาหลายคนก็เหมารถเข้าเมืองไปเลยพันสอง
ถ้าเหมารถอ่ะก็จะได้ความรวดเร็วแต่ถ้ามากันเองสองคนคนสองคนก็ต้องรอผู้โดยสารท่านอื่นนิดนึง
จ้ะค่าใช้จ่ายก็ประมาณพันสี่
ครับ อืม
ค่าซิมเนาะค่าเข้ามาค่ามอเตอร์ไซค์
ครับ
ค่ารถตู้เลยต้องเช่ารถในเมืองไปหาที่เช่ารถมอเตอร์ไซค์อีก
ครับ นะ ใช้ได้
ใช้ได้
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อเนาะ
<laughs> จ้า
ครับ
โทษโทษโทษเด้อไปเด้อ
ครับหลังจากที่เรานั่งรถตู้กันมาลงที่ปากเซเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเช่ารถจักรนะครับนี่ ป้ายตรงนี้นะครับ อ่ะ มาดูมอเตอร์ไซค์ของเราก่อน สบายดีเช่ารถจักรหน่อยเด้อ <laughs> สบายดี
ธรรมดาค่ะ
ธรรมดา
ก็ขี่เล่นแถวนี้แหละ
เอาเกียร์ธรรมดาเนาะ
สักสองวัน
ครับ
พาสปอร์ตอยู่ในกระเป๋าน้อยมาไหน
ครับ ครับก็ต้องทิ้งพาสปอร์ตไว้หนึ่งเล่มเนาะเรามากันสองคนนะ
พาสปอร์ตไว้หนึ่ง หนึ่งเล่มจ้ะ
อ่าก็มีหมวกกันน็อกให้นะครับ
นี่เรทราคา
อืม
เกียร์ธรรมดา แสนกีบ ออโต้แสนสองแสนห้าแต่เรา
เกียร์ธรรมดา
มาเกียร์ธรรมดานะ
เกียร์ธรรมดาแรงนะ
แรงดีค่ะ
ครับ จัดไป
เราไม่ได้ขึ้นดอยนะเป็นทางลาดเนาะ
อืม ครับ
ลูกค้าหลายก็
บ่หลายช่วงนี้
มันนี่เงียบเนาะ
เงียบๆแต่ก็มี
เราพักที่นี่นะคะสี่ร้อยบาท เดี๋ยวเราจะไป
โรงแรมดาวเรืองสอง
หาของกินยามแลงกันต่อเนอะเวเนอร์
ใช่แล้ว
จ้า
ครับได้รถจักรเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อม
รู้จักเรียบร้อย
ครับ
ค่ะแนะนำเลยเข้าด่านมานี่ก็ต้องเสียหลักพันเนาะ
ครับ อ่ะค่ำคืนนี้เราก็ได้ที่พักกันแล้วนะครับ ปึ๊บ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 มาดู ที่พักของเราครับเป็นไงบ้างเอ่ย
เชิญจ้า สี่ร้อยบาทสองแสนกีบก็โอเคมีตู้เย็นมีทีวีมีที่นอนสะอาดสะอาด
มีแอร์เนาะ
มีแอร์
ครับ แล้วก็
ห้องน้ำกว้างขวาง
ห้องน้ำ ครบครันนะชักโครกเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะครับโอ้สี่ร้อยถือว่าโอเคนะ
ที่นี่มีหลายราคา
ครับ
สามร้อยสี่ร้อยถึงหนึ่งพันสองพันนู่นนะคะ
อืม
แล้วก็นอนธรรมดาเนาะ
ครับ
วันนี้นอนสี่ร้อยคุณจะลองไปนอนห้องสามร้อยดู
อ่ะได้เลยแต่ถ้าติดใจอาจจะนอนที่เดิม
เมน
ครับ
พักกำ นี้เราเลาะแคมโขงเจ้า แคมโขงปากเซนี่ซ้ายมือเป็นเหมือนเขาทำให้แบบชิวๆเนาะชมวิว ทำสมัยนั้นยังแบบเหมือนแล้วแต่นะไปเทียบ <laughs> มาเดินแคมโขง
ครับ
เลาะไปมีสาวๆหนุ่มๆนั่งกันแล้วก็จะมีร้านขายของกับแก้มนู่น
อืม ครับ
ไปดูว่าเขาขายอย่างบ้าง
อ่ะ ไปเบิ่งก่อน
ออกกำลังกายบ้างนะ
ก็กินเสร็จก็ต้องมาเดินย่อยนะครับนะ
ตะกี้อะยังคืนนี้เราลงมาได้เจ้าไปลงปูน
เอาเหรอ อืม
นี่สาวๆสบายดี
โอ้สาวๆมาเดินเล่นกันนะ ชมบรรยากาศสวยๆนะ ไป
นู่นตามมาคุงก็มีมั้งน่ะ
ไปดูหน่อยป่ะครับ ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้แต่ลงมาได้นะแกมันลื่นอ่ะ
อ๋อ
ขึ้นนี่ได้ แต่ตอนลงนะ
โอ้โห บรรยากาศ
ไปดูครับ
แม่น้ำโขงนะครับนี่ สะพานสวยๆเลยครับ
ยามเย็น หกโมง
ว้าว โอ้โห สวยงามมากครับ
หาปลา
นี่สะพาน แล้วก็มีคนหาปลานะครับ
ไปดูมองนู่นเขาทำอะไร
ป่ะ
มองมอง
เดินดู โอ
เฮ้ยฟ้าแลบ้
ฟ้าแลบ ฟ้าแลบ
ขายอะไรเนาะ
ก็เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจเดินออกกำลังกาย
สบายดี
สบายดี
นั่งชมวิวเนาะ
โอ้
ชิลๆเลยเนาะ
สาวงามมาชมวิวนะ สาวปากเซปะ
สาวปักเซ
เออ ครับ
มันขายอะไรติม กระแลม
กระแลม กระแลมก็คือไอติมนี่เองครับ
ขอกระแลมสักอันนะ
<laughs>
กินกระแลม
สบายดี
สบายดี
โอ้ สาวบ้านไหนเนี่ย
เอ่ออยู่รักสาม
รักสาม
โดยอยู่ห่างถึงเลย
อ๋อ อืมมา
อันที่สองยัง
ช่อง Beerทริป เข้าไปเบิ่งได้เด้อ
โดย
search หาเจอเลยใน YouTube นะครับ ขอบใจหลายเด้อ
เดี๋ยวไปติดตาม
ขอบใจหลายครับ
โดย
โอ้ผมยังกินไอติมอยู่เลยเนี่ย
กระแลม
กระแลมนะ จักกีบนี่
เนาะกระแลมเนาะ
เจ็ดพันกีบ เจ็ดพันกีบ
เจ็ดพัน ไม่ถึงยี่สิบ
อืม
สิบ
อ่ะคำนวณตังค์ก่อนนะ
ห้าพันก็สิบบาทใช่ไหมคะ
สิบบาท ใช่ ห้าพันสิบบาท
สิบแปดบาทนะ ไม่ใส่ก็ได้ โอ้สมัยแล้ว
<laughs>
ไม่ใส่เครื่อง
อ่ะ กระแลมนะครับ
กระแลมกระแลมเมื่อกี้เห็นเขาหาอะไรมาขายเนาะ
อืม
หาอะไร
อ๋ออันเนี้ยมะม่วง
ไปล่ะ
มะม่วง
เดินไปนู่นไม่ใช่เหรอ
โอเค
อ๋อเธอเดินไปนู่นเลยนะ
เออเห็นเดินไปนู่น
เจ็ดพันหกพัน
เจ็ดพันกีบ
โต๊ะอันนี้เนาะ
เออก็ให้อันนี้มา
ค่ะ
อันนี้คือ ผมจะทอนให้
ขอบคุณค่ะ
อ่
ขอบใจ
เออเนี่ยพอดี
า ครับ
ไปค่ะ
ครับ
ได้แล้ว
เดิน เล่นไอติมสาวปะ
ครับ
<laughs>
อ่าเรารับเลย <laughs>
นู่น ไปแล้ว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 
อ่ะชิมกระแลม บรรยากาศยามเย็นแม่น้ำโขง
อืม หวานนัว
ครับ
กระแลม
อื้อหือ
หิวมาก
อร่อย ครับ
ไปจบ
ว้าว
ไปฝั่งโน้นให้สุดไหม
ครับป่ะ
เพราะว่า
<laughs>
กินเยอะต้องย่อยหน่อย
ครับ
อืม ตกตา
บรรยากาศดีเนาะ
ของกำลังสวย สวยเนาะ อยู่อาปาไม่รู้สึกอะ สามสี่ห้า ของกินใหม่เลยจ้ะ
โอ้น้ำหัวบัวเหรอ ขายจักกีบเนี่ย
อ๋อ รากบัว
อ๋อเป็นรากบัว
อืม
ขายจักกีบ
ขายเท่าไหร่จ๊ะ
อ่าแก้วละสิบพันแก้วละสามบาทคันเป็นเงินไทยก็สามบาท
สิบพัน ซาวบาท อ๋อสิบพันเท่ากับ
อันนี้อะไร
ยี่สิบบาท
ชาไต้หวัน
ชาไต้หวัน
ครับ
ชาเขียวเผือก
ชาเขียวดูมีลูกชิ้นด้วย
อืม
ชานุ่ม
ครับนี่ของขาย
สิ้น โอ้โห
ริมโขง
ดูสิมีแต่ มีแต่ลูกใหญ่
<laughs> ครับ
หนุ่มไงจิ้นหมู
เนื้อ
เนื้ออันนี้ก็ขายเหรอ
แม่น ขาย
นี่ยัง
อันทอดมัน
โอ้
โอ้เอานี่ดีกว่าเมื่อกี้กินข้าวมาเมื่อกี้นี่
ทอดมันทอดกล้วย
ทอดมัน
เท่าไหร่จ๊ะ
จะกีบ
<laughs> ถุงห้าพัน
ห้าพันกีบ
สิบบาท
อ่ะ
สิบบาท
ห้าพันกีบก็สิบบาท
เอากล้วยทอดทอดมันเนี่ย
ครับ
ทอดมันทอดกล้วย
อ่ะอุดหนุนแม่ค้าก่อน
นี่แหละจ้ะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ
ครับ นี่ก็เป็นรถพ่วงขายแบบนี้เลยได้บริการเนาะครับ
โอ้ ต้องกินอะไรมานะ
ใช
กิน่ยาวกินร้านขายพวกนะจ๊ะ
โง่บ่เห็น
มีมา ไปพูดมันมีหรอ เห็นไหมหาบมาเลือกอยู่ฝั่งโน้น
อืม อ่ะคุณนุ่มแม่ค้าก่อนนะครับ
ขายดีขายดีนะคะ
ขายดิบขายดีห้าพันกีบได้แล้วครับ
จ้า ไปกินข้าวมาเมื่อกี้
<laughs> ใช่
เราก็ต้องกินอะไรที่มันมันๆอีกแล้ว
อ่ะ
มันทอด หลาย ใหม่ละรถใหม่ละ